สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง
บ้านสวนบริตา
<laughs> บ้านสวนปาลิตาค่ะ อันนี้ก็เราทำขนมปังนี่ออกมารูปร่างอย่างนี้เลย ขนมปังอะไรลูก
นมปัง
ขนมปังปอน เป็นขนมปังที่น้องอลิสชอบมากมากเลยใช่ปะ เลยต้องทำติดบ้านไว้ประจำเลยนะคะ สดๆร้อนๆเลยยังอุ่นๆอยู่เลย
อะไร
บอกบอกท่านผู้ชมดิ อร่อยมากไหม อร่อยแค่ไหน อืม อร่อยมาก เพราะว่าเขาชอบกินขนมปังมาก สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ปรับปรุงแล้วนะคะ สำหรับบ้านสวนปาลิตาโดยเฉพาะ หรือว่าสำหรับน้องอลิสโดยเฉพาะนะคะ ก่อนจะไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ช่องบ้านสวนปาลิตาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาเกาะเป็นลูกกัน
น้ำน้อยยี่สิบกรัม
เทใส่ลงไปเลยค่ะ
ให้หมดเลยเหรอ
ค่ะ
นมร้อยแปดสิบกรัม
อ่า ใส่ลงไปเลย โอ้โห
น้ำตาลหกสิบกรัม ยี่สิบแปดกรัม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมเราต้องดมด้วย หอมเหรอ อ๋อ ใส่เข้าไปเลยค่ะ
เกลือ
เท่าไหร่เอ่ย
เกลือแปดกรัม
อืม
แป้งเท่าไหร่สิบกรัม แป้งขนมปังห้าร้อยห้าสิบ กรัม
ห้าร้อยห้าสิบกรัม อ่ะใส่ไป
อุ้ย
นมผงเท่าไหร่ ยี่
ยี่สิบกรัม
อ่าใส่ลงไปเลย แล้วก็ปิดฝานะคะ อืม แล้วก็เปิดเครื่องเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ
นี่เหรอ
ตัวนี้ กดแรงๆ อืม แล้วก็กดเริ่ม อืม อันนี้เดี๋ยวเรานวด สามสิบนาที <laughs> อันนี้เนยนะคะ เก้าสิบกรัม
แม่ น้องจะใส่เอง
อ่ะ อ่ะ ค่อยๆใส่ไปทีละนิด จะได้อร่อย อร่อย เอาใส่ไป นี่ เดี๋ยวน้องปาดกับขนมปัง เดี๋ยวรอเครื่องหยุดแป๊บ
แม่ขูมือ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยล้าง ระหว่างที่เราร้อนนวดขนมปังเราก็ทาพิมพ์ก่อนนะคะ
แบบนี้เหรอ
นี่เราทาทำไมคะ
เอาไว้กินขนมปัง
ทาไว้ไม่ให้ขนมปังมันติดพิมพ์ไงคะ นี่เดี๋ยวเราก็ทาต้องทาฝาด้วยนะคะ
อื
อืม เดี๋ยวพอนวดเสร็จแล้วก็กลับมาดูกันต่อนะคะ
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก สี่ห้าหกจิ้งจกตกบันได เจ็ดแปดเก้าจักกะกี้หัวใจ สิบเพื่อเธอจะไปไหน
แล้วกระเป๋ายิง
ยิง
ฉุบ
ชุบ
อาชนะจุบเลย เชอะ
ชุบยิงชุบ
เชอะ อา
แม่ด้วย
แป้งจะได้ไม่ติดนะคะเอาให้แป้งถูมือหน่อย ทุบ
โอ้โห
โอ้โห
อืม
อร่อยไหมนี่ขนาดยังไม่อบใช่ไหม
แม่แบ่งแป้งด้วย
น้องแบ่งไหวป่ะเดี๋ยวให้แม่แบ่งก่อน
แบ่งไหว
แบ่งไหว
ฉีกได้ไหม
น้องจะกดสงสัยกดไม่ไหว อ่ะ
แม่ขอเล่นแป้ง
ทำอะไรอ่ะ
เอาไปเล่น
เอาไปเล่นอุ้ยก้อนนี้กินได้ทั้งคำนึงเลยนะ เอาไปเล่นเลยเหรอ
เอาไปเล่นเลย
เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้สิบห้านาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะ มานวด แล้วก็ ใส่พิมพ์อันนี้นะคะ ต้องปิด เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ ห้าสิบนาทีนะคะก่อนที่จะเอาเข้าอบค่ะ วางไว้ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะคะ ได้แล้วค่ะที่เราพักไว้แป้ง เตาอบเราก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าอบกันเลยนะคะ แล้วก็วางเตาอบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา แล้วก็อบไปเลยไฟบนล่าง ไม่ต้องเปิดพัดลมนะคะ สามสิบถึงสามสิบห้า นาที เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ อุ้ยร้อน อืม หอม ขาว อวบ ออกมาแล้ว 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 อืม กินอีกคำ แล้วก็บอก
อร่อย